โอ้เป็นตาย้าน
สวัสดีครับวันนี้ลาบปลาครับ ปลาตองครับวันนี้ ตัวบึกไงเลย ได้
ปลาตอง
พอครัวเตรียมอีกครับ คนเดิมเหมือนเช่นเคย พอครัวดังไฟครับ
แบบนี้หมดเลย
นี่ครับ
จังหน่อยจักเสาอันหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าเสาอะหอย
หาต้นพอหอดพอดี
หาต้นที่หอยนี้พอดี
เออเหนือไหมเนาะ
เหนียว
ตำพริกแกงใส่เนาะเออเห็ดทอดปลาไหม
แม่นบ่
สดมัน
ฮะ โอ้ยอย่าว่ามีป้าตัว ผู้ใดเป็นอบตนี่กูสิย่างบอกไว้เลย
ครับ
บ่ 2 ปีดอก
โอ้ลมควนครับ
ผมจะบอกให้ฟังเลยเลือกตั้งสมัยหน้านี่บอกผู้ใดอยากได้เสียงนี่ เอาไฟนี่มาหอดไฟ วางสิเลยแม่นบ่ เออ บอกเลยกันเจ้าอยากได้นี่
เจ้าอยากได้
บ่ต้องหยังมากมาย
ยายหยุ่นกินหรือยังล่ะยายหยุ่นนี่น่ากินบ่
เรา
ลมควนลมควน
เราคนดี
อันนี้เราหัวแล้วนะ
ผู้ใดอยากได้เป็น
อันนี้มันอะไรต้มบ่ ต้มบ่
โอ้ยมาทางนี้หลายเสียงอยู่เด้เสียงแล้ว เจ้าไม่ใช่สาย
ใส่น้ำ
นี่วะ
นิดนึงครับ
เอาไม่ใช่สาย
เอาตัวนั้นมาใส่
เจ้า เจ้าก็บอกเลยนี่ว่าผู้ใหญ่อยากได้เสียงข่อยนี่เอาหินเขาซอยข่อย บอกเลย หลายเสียงอยู่เด้